โอ้ย แม่แนนจ๋า ตุ๊กแกเข้าบ้านเราแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะจีจี้ วันนี้แม่จะสอน 4 วิธีไล่ตุ๊กแกออกจากบ้านง่ายๆเองจ้า
วิธีที่หนึ่งไม้กวาดนี่แหละ ค่อยๆเขี่ยออกไป ไม่ต้องตีแรง เดี๋ยวตุ๊กแกตกใจ กระโดดใส่เอานะ วิธีที่สองน้ำเย็นๆหน่อยจ้า ตุ๊กแกไม่ชอบน้ำ รีบวิ่งหนีเลย <laughs> วิธีที่สามใช้สเปรย์สมุนไพรกลิ่นหอมสำหรับเรา แต่ตุ๊กแกไม่ปลื้มแน่นอนจ้า วิธีที่สี่เปิดไฟสว่างสว่างๆหรือใช้ไฟฉายส่อง ตุ๊กแกชอบที่มืด พอสว่างปุ๊บ เผ่นปั๊บเลย
เย้ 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 บ้านเราปลอดตุ๊กแกแล้ว
ถ้าตุ๊กแกยังไม่ไป เรียกพ่อได้เลย พ่อโยจัดการเอง หรือใครมีวิธีไล่ตุ๊กแกแบบเด็ดๆ คอมเมนต์บอกพ่อกับจีจี้หน่อยนะ